สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคิวในเกม Home Sweet Home Survive อีกแล้ว ซึ่งใน part นี้นะคะคิวจะมาเปิดหม้อละโมบได้ข่าวว่ามี skin ทองเข้ามาใหม่งั้นหรือ คนอย่างฉันน่ะไม่พลาดหรอกนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะ เริ่มจาก skin ของฝั่งคนก่อนเลย โอ้โห ติมนุ่งขาวห่มขาวเวอร์ ชื่อ skin ไทยซอสโรนี่ก็คือหมอผีใช่ไหมหมอผีไทยเนาะ รับบทปราบผีหนึ่งแล้วก็ skin ของออฟไม่ค่อยมีอะไรนะคะ <laughs> เท่าที่ดูแล้วก็นี่ของยูริแค่ย้อมสีเฉยๆนะ เฮ้ยแต่คิวชอบสีดำแดงอันนี้ว่ะ มีความฮาร์ลีควินอยู่นะ สวยอยู่ได้อยู่ได้อยู่ก็คือได้นะคะ แล้วก็ส่วนหลัง ส่วนหลังเฮ้ยมีน้องหมา เหมือนจะเป็นคนละสีกับที่อยู่ในกาชานะคะ แล้วก็อุ้ยนี่น้องหมี น้องหมีตะลักมาพร้อมกับมีดอิโต้เฉาะหัว <laughs> แล้วก็ประดับหลังของคุณผี เฮ้ย ปีกนางฟ้าเอาจริงดิ แล้วก็มีปีกนางฟ้าสีชมพูอีกอันหนึ่งบ้าไปแล้วไม่ใช่ผีแล้วจ้ะตอนนี้เป็นนางฟ้า ต่อไปนี้ใครเรียกผีเบลแทงนะคะ ให้เรียกว่านางฟ้าเบลนะ แล้วก็ประดับอย่างอื่น มงกุฎอันนี้มีนานแล้ว อ๋อนี่ไง ว้าว บ้าไปแล้ว skin คนคุกคือตัวใหญ่มาก จะใหญ่ไปไหนเนี่ยพี่ ช่วงนี้เฮียเขาเล่นกล้ามหนักไปหน่อยนะเนี่ย เราดูตรงตูดสิ ตูดเป็นร่องเลยอะน่ารักดุกดิกดุกดิกแล้วก็ skin ของพรายน้ำมาเป็นสีรุ้งเลยจ้า สงสัย skin เก่าๆนี่คือเซอร์มองไม่เห็นมองยากเกินไปนะ ก็เลยต้องมี skin นี้ขึ้นมา แล้วก็ skin เขี้ยวหนุมานของเซอร์นะคะ มีนี่ไง ติมนำเสนอติมก่อนเลย ชุดติมหมอผีแต่ว่าเป็นสีของจีวร สีต่างจากกาชานิดนึงเนาะแต่ก็สวยเหมือนกัน แล้วก็ซุปเปอร์เจน skin นี้คือเลิศมาก มีผ้าคลุมด้วยอะแก ผ้าคลุมแบบพลิ้วไสว คิดสภาพตอนจุกอยู่แล้วผ้าคลุมมันพลิ้วดิแก ดูดิ ดูดิ สะบัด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 พลิ้วเกิน แล้วก็ skin ต่อไป skin ของน้องนิพาเป็น skin ชุดเนตรนารีนั่นเอง main น้องนิพาอย่างคิวคือของมันต้องมีจริงๆอะแก ฉันเอาแน่ skin นี้ แล้วก็ skin ทอง skin ต่อไปนั่นก็คือ skin อะไรอะวินแท็กซี่ จะเป็นวินหรือเป็นแท็กซี่ เอาดีๆดิอ๋องนายดูมีความสับสนในชีวิตนะ ตกลงนายจะเป็นวินหรือว่าเป็นแท็กซี่ฮะ ส่วนประดับส่วนหัวก็ยังไม่มีอะไรใหม่เข้ามานะ แล้วโอ้ อู้กระเป๋าน้องหมา เฮ้ย กระเป๋าน้องหมาตาเรืองแสงด้วยแก อุ้ยอันนี้อยากได้ เวลาผีวิ่งตามหลังก็จะมี feel แบบ เฮ้เฮ้แกจะตีเจ้านายของฉันอย่างนั้นเหรอข้ามศพฉันไปก่อนนะนะ แล้วนั่นก็คือ skin และเครื่องประดับที่เพิ่งอัพเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไปดูของที่เพิ่มเข้ามาในกาชากันดีกว่า ตอนนี้คิวก็มีกาชาอยู่หนึ่งหม้อนะ ไหนดูซิมีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง นิพาอ๋องคนคุก อันนี้ก็ยังเซตเดิมอยู่นะเนี่ย Morning Glory เอ้ายูริสงกรานต์นี่ยังไม่เอาออกไปอีกเหรอ แล้วก็ที่เหลือก็ซูเปอร์เจน เนตรนารี วินแท็กซี่ นะคะ นอกนั้นก็เดิมๆนะ โอ้ยตอนนี้คือของในกาชาเยอะมาก เยอะจนลายตาแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอเปิดเล่นๆสักหนึ่งอันก่อนได้ไหม อุ้ยเขียวออกเอวว่าแล้วเชียวต้องได้เกลือ โอเค ก็เป็นอย่างที่คิวคิดแหละนะ ยืนยันไปก่อน เดี๋ยวคิวจะมันซื้อได้เท่าไหร่อ่ะ คิวเติมไป 15,000 น่ะ ไหนดูซิ 15,000พี่ว่าไง 15,000ได้เท่าไหร่ไหนดูซิ ถึง70ป่ะวะ เพราะรอบที่แล้วก็น่าจะประมาณ70นะ น่าจะ นั่นแหละใกล้ละใกล้ละ ใกล้ละ โอเคได้อีกไหมได้อีกไหม ได้แค่ อ้าว ได้แค่74อ่ะ74ก็ยังดี ได้74ก็เหมือน75เพราะเมื่อกี้เราเปิดไปแล้ว1เพราะฉะนั้นเปิดเลยทีละ1ก่อนแอวอะ อะไรเนี่ย หมวกหัวเห็ดอะไรวะเนี่ยหมวกหัวน่ากลัวมากเลยอะไม่อยากจะพูดโอเค แล้วก็อีก1หม้อจัดไปโอ้โห โอ้เกลือเกลือร้วนๆเกลือร้วนๆโอเคต่อไป โอ้โหสีขาวขนาดนี้ต้องเกลือแน่นอน แล้วก็ไปเลยต่อไปโอ้ ขาวล้วนไม่มีเขียวผสม เอาล่ะหลังจากตรงนี้ไปนะคะคิวจะเริ่มเปิดทีละ5แล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นน้องนิพาค่ะอวยพรให้พี่ได้ของดีด้วยนะคะนะน้องนะนะน้องนะสาธุ6969โอเคเรียบร้อยไป ทีละ5เอาเลย1 2 3ไป ไป ไป โอ้ my god มึงมีสีอื่นผสมบ้างก็ได้มึงจะขาวล้วนอย่างนี้ไม่ได้ ไป5หม้อต่อไป let's go let's go ขอให้ไม่เกลือขอให้ไม่เกลือเขียวเขียว มันต่างกับอี5หม้อเมื่อกี้ตรงไหนวะเนี่ยก็แค่เปลี่ยนสีเนี่ยฮะไปค่ะยังไม่เข็ดกดให้หมดกดให้หมด5หม้อ5หม้ออุ้ยทองทองออกทองทอง ทองออกทั้งที เสือกได้ซ้ำไอ้บ้าเอ้ย พรุ่งนี้คิวต้องเข้าวัดทำบุญแล้วแหละหนึ่งไม่งั้นอยู่ไม่ได้จริงๆนะโอ้โหทุกคนดูเลขหม้อดิ แม่งเหลือ55หม้อ เหมือนมันกำลังหัวเราะเราอยู่อะ <laughs> มึงเกลืออย่างนั้นเหรอสมน้ำหน้ามึงจะสมน้ำหน้าสมเพศเวทนายังไงฉันก็ไม่สนใจฉันอยากได้ skin ทองอะ <laughs> เกลือล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลยโอเค5หม้อต่อไป let's go ไปเลยยาอะ <laughs> โดนจับสวมเขาเป็นควายทองแล้วหนึ่งเขาทองมาแล้วจ้าเขาสีทองอะสวยอยู่นะแต่ว่ามันเป็นของสีขาวอะไม่เอา โอเคต่อไป อันนี้ขาวล้วนเลยจ้ะ ขาวแบบล้วนๆไป5หม้อต่อไป Let's go ทองต้องออกมาบ้างแล้วแหละอุ้ยม่วงม่วง เฮ้ยโอ้โห กระเป๋าน้องเป็ดสีแดงแรงฤทธิ์ก็ตามคอนเซ็ปต์นะคะกระเป๋าไม่แดงไม่มีแรงจุกเนาะอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้เลยเลยอ่ะไป5หม้อต่อไป มาของดีจงมาอะ <laughs> รู้สึกเกลือมายันคอแล้วตอนนี้ไป5หม้อต่อไป Let's go let's go ไปของดีต้องมาบ้างของดี <laughs> ของดีๆที่มันไม่เกลือน่ะขอหน่อยสิขอม่วงอีกสักอันก็ยังดีเธอออกมาหน่อยนะม่วงมาอีกม่วงมาอีก ได้ของซ้ำ กูโอเคกูโอเค แล้วอะไรอะดาวนี่เอามาทำไมเนี่ยฮะไม่เอาดาวมีประดับโซ่สีม่วงอยู่แล้วเอาดาวมาอีกทำไม เกลือไปยันขั้วหัวใจไป5หม้อต่อไปกันดีกว่าไปมันต้องมีของดีมาบ้างแหละต้องมีของดีมาบ้างแหละ อะ อ๋องบ็อกเซอร์ลายทหารอย่างงั้นเหรอ คือ skin ของอ๋องเป็น skin ที่คิวคิดว่าไม่คุ้มที่สุดค่ะเพราะว่ามีแค่บ็อกเซอร์ตัวเดียวไม่คิดจะใส่เสื้อผ้าหน่อยเหรอเอาไป อีก5หม้อ ไม่ต้องลุ้นรู้เลยเขียวอะเดี๋ยวนะ ไอ้เขาเนี่ยมันมีกี่สีกันแน่วะเนี่ยนี่อย่าบอกนะว่ามีย้อมแมวครบทุกสีนะแกก็เกินไปนะ โอเค10หม้อสุดท้ายเราจะเปลี่ยนมากดทีละ1นะคะทุกคนเพื่อความลุ้นเอาละไป อายาอันนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วสีมันก็บอกอยู่นะว่าเกลือไปต่อ ขอ มึงไม่ให้กูลุ้นหน่อยเหรอฮะสีนี่คือมึงจะไม่ให้กูลุ้นเลยใช่ไหม ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเปิดไปขอม่วงขอม่วงเอ้ยฟ้าอะ จะบอกว่าขอม่วงให้ชื่นใจบ้างออกฟ้ามาแถมยังเกลืออีกจ้ะ10 10 10ไปเลยจ้าเอาไปต่อไปโอ้โห อันนี้ไม่ต้องลุ้นเลยจ้ะ อะไรที่มีสีขาวๆมานี่คือเราไม่จำเป็นต้องลุ้นนะคะทุกคนเฮ้ยฟ้าฟ้าอะ เห็นสีฟ้าแล้วหน้าช้าเห็นสีอุ้ยเขียวเขียว <laughs> ฉันจะดีใจทำไมเนี่ยสีเขียวฉันก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะ อีก3หม้อสุดท้ายอีก3หม้อสุดท้ายจะไม่มีทองหลุดมาเลยเหรอ ไม่คิดจะท้องให้หน่อยเนอะ ไปโอ้โหโอ้โอเคกูหมดหวังแล้ววันนี้กูหมดหวังในการใช้ชีวิตแล้ว เกลือเกลือทั้งนั้นอันสุดท้ายทุกคน อันสุดท้ายอันสุดท้ายเขียวโอ้ my god เกลือขนาดเกลือออกเยอะขนาดเนี้ยแต้มเหล็กไหลกูยังไม่ถึง200เลย สงสัยคิวต้องเติมเพิ่มอีกนิดนึงว่ะเพื่อเอามาเปิดหาเกลือนะคะทุกคนงั้นรอคิวแป๊บหนึ่งคิวจะกลับมาภายใน3กลับมาแล้วค่ะทุกคนคิวเติมไม่เยอะนะคะเพราะว่าตอนนี้เราขาดเขี้ยวหนุมานแค่4ชิ้นเท่านั้นเองนะ เปิดของทองไม่ได้ก็ต้องเอาเกลือไปแลกนี่แหละขาดอีกแค่ไม่กี่ชิ้นเพราะฉะนั้นมันได้กี่หม้อเนี่ยอ่ะ3หม้อเองเหรอ3หม้อก็ได้อยู่แหละไปหม้อละชิ้นก็ยังดี ก็ของฟ้าของฟ้าอะ อยากได้เศษก้อนเกลือไม่ได้อยากได้ skin อ่ะมา โอ้เนี่ยมันจะออกแบบนี้เห็นไหมแต้มถึง200แล้วเปิดอันสุดท้ายแม่งเลยละกัน นั่นแหละที่ฉันต้องการนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปซื้อ skin เนตรนารีของน้องนิพากันเลยดีกว่า ไหนดูสิ skin น้องนิพาพี่มาแล้วนะจ๊ะ มา อะไรวะเอาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานี่เปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะแม่เอาเกลือมาแลกหนูแล้วนะจ๊ะลูก อย่าลีลาชักช้าตายพวกเราจะทำการซื้อเดี๋ยวนี้เพราะเราอยากได้แบบสุดๆไปการซื้อสำเร็จเย้ ในที่สุดก็ได้มาแล้วเดี๋ยวเราลองเอาไปใส่ดูดีกว่าป่ะ อยู่ไหนนะนี่ไง น่ารัก นอกจากนี้ skin ของนิพายังมีข้อดีอยู่นะคะเพราะว่าเขาจะแถมหมวกสีทองมาให้เป็นหมวกประดับนะคะหมวกเนตรนารีแบบนี้ แล้วไอ้หมวกเนตรนารีที่ได้แถมมาเนี่ยก็ยังเอาไปใส่กับตัวอื่นได้อีก ย้ำว่าใส่ได้ทุกตัวนะแบบเก๋ๆใส่หมวกเนตรนารีวิ่งหนีผี เหนื่อยวันนี้คิวก็คงจะรีวิวกาชาแล้วก็ skin ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแค่นี้นะคะทุกคนใครชอบ skin ไหนเป็นพิเศษเนี่ยคอมเมนต์บอกคิวใต้คลิปด้วยนะเผื่อคิวจะไปรีวิวแต่ว่าก่อนอื่นเลยคลิปหน้าเนี่ยคือการรีวิว skin ชุดเนตรนารีของน้องนิพาแน่นอนนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย